วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไรมาดูไปพร้อมกันเลยนะคะคำสั่งค่ะ instruction ของเราบอกว่า choose the most appropriate option นะคะ choose the most appropriate option ให้เราเลือกตัวเลือกที่ทำไมคะ appropriate ค่ะ เหมาะสมมากที่สุดเนาะทีนี้ค่ะตัวโจทย์เนาะเขาบอกว่ายังไง The ค่ะจุดจุด the จุดจุด dog was scared of people when I found him นะคะ The จุดจุด dog was scared of people when I found him คืออะไร The จุดจุดมาแล้วก็หมาถูกไหมคะ was scared ค่ะ scared ก็คือกลัวถูกไหมกลัว กลัวอะไรคะ people ก็คือคนเนาะนะคะ when I found him ตอนที่ฉันเนี่ยทำไมเจอเขา ทีนี้เลยนะคะ ตัว choice นะคะ มีรากคำเดียวเลยมาจากคำว่า abuse ถูกไหมคะ abuse เนาะทีนี้เลย abuse เนี่ย จริงๆ มันจะแปลว่าทารุณก็ได้ถูกไหมเป็น verb ที่แปลว่าทารุณนะคะ นี่เนาะรากคำเดิมจริงๆ จะแปลว่าเหมือนแบบทำร้ายทารุณเนาะจริงๆ abuse อาจจะหมายถึงข่มเหงก็ได้ถูกไหมคะอันเนี้ยก็จะเป็น sense ของการทำร้ายเนาะตัว abuse ทีนี้เลยมาดูที่ตัวโจทย์ค่ะ ข้างหน้าเป็น article เนาะตัว dog เป็น noun ถูกไหมคะ ที่เป็นหมา เพราะฉะนั้นค่ะ ตรงเนี้ยที่ว่างของเรายังไงมันก็น่าจะต้องเป็นอะไรคะ adjective ถูกไหม เพราะฉะนั้นค่ะ choice A ที่ทำหน้าที่เป็น verb เลย หรือว่า choice C ที่แค่เติม s ไปถูกไหมคะ เวลาที่คำกริยาเติม s จะใช้เมื่อไหร่ จะใช้เมื่อประธานเป็นเอกพจน์เนาะ แต่ว่าตรงเนี้ยโจทย์ข้อนี้เราไม่ได้ต้องการ verb เลย เพราะว่าเรามี verb อยู่แล้วเนาะ เป็น was scared นะคะ ก็คือหมาเนี่ยกลัว เพราะฉะนั้นค่ะ choice A กับ choice C เราจะตัดทิ้ง จะเหลือ choice B แล้วก็ choice D ค่ะ ตรงนี้เนาะมันจะเป็นเรื่อง present and past participle present and past participle นะคะ participle ก็คือจะเป็นเรื่องของการเติม ing หรือเติม ed ไปนะคะ ที่คำกริยาเนี่ย แล้วกลายเป็น adjective เพราะฉะนั้นค่ะ ตรงนี้มันจะต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ ถ้า ing นะคะอ่ะ present and past participle เนาะ present and past participle คือเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ทำไมเอ่ยคำกริยาเนี่ยเติม ing เนาะนะคะ แล้วจะกลายเป็น adjective เนี่ย จะความหมายว่ายังไง ความหมายมันนะคะจะกลายเป็นประธานเนี่ยทำเป็นคนทำนะคะ ประธานเป็นคนทำ นะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเติม ed ค่ะ หรือว่าเป็น verb ช่องที่ 3 เนาะ ก็จะกลายเป็นประธานเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนถูกทำทันใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเลยตรงนี้ค่ะ the dog เนี่ย หมาเนี่ยมันจะต้องแบบเป็นคนที่ทารุณหรือว่าจะเป็นน้องหมาที่ถูกทารุณดีนะคะ จากบริบทมันกลัวคนถูกไหมนะคะ แล้วเนี่ยตอนที่เขาเจอเนี่ยมันกลัวคน เพราะฉะนั้นมันน่าจะแบบถูกทารุณมาเนาะ กลายเป็นอะไรคะ The abused dog was scared of people ถูกไหมโอเคค่ะ ก็คือตอบข้อ D dog นั่นเองเนาะ The abused dog was scared of people when I found him นะคะ ประโยคเต็มๆ เพราะฉะนั้นเนาะตรงนี้ก็อย่าลืมทบทวนนะคะ เรื่อง present and past participle ก็คือ ถ้าเกิดว่าคำกริยาเนาะเติม ing อยู่ข้างหน้าคำนาม มันจะหมายถึงว่าประธานเป็นคนทำอะไร แต่ว่าถ้าหากว่าเติมเป็น verb ช่องที่ 3 ค่ะ อยู่ข้างหน้าคำนาม ตรงนี้จะหมายถึงว่าประธานเนี่ยถูกทำมาเนาะนะคะอ่ะรู้ vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวาวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together